ได้ overall เจ็ดจุดห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อว่าสริตาทองสุขมากนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าริตา หนูกับคุณแม่เนี่ยก็ช่วยกันหาโรงเรียนที่จะมาเรียน IELTS นะคะ ก็มาเจอที่ New Cambridge ค่ะ เพราะว่ามีเวลาที่ตรงกับนักเรียนเวลาเลิกเรียน แล้วก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ค่ะ สะดวกดี หลังจากที่ตกลงกับคุณแม่นะคะ ว่าจะลง New Cambridge IELTS เนี่ยเป็นคลาสออนไลน์ ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันค่ะว่าเราจะได้ไม่เท่าคนที่เรียน onsite หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีปัญหาในส่วนนั้นนะคะ เพราะว่านอกจากที่มันจะสะดวกแล้วเนี่ย การที่มีฟีเจอร์ของ breakout room มันก็จะทำให้เราสามารถแชร์ความรู้แชร์ perspective ของเรากับหลาย ๆ คนได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น แถมยังไม่มี noise เข้ามาในตอนที่เรากำลังพูดหรือว่ากำลัง discuss ด้วยค่ะ ก็บรรยากาศในห้องเรียนในตอนที่เรียน IELTS กับ New Cambridge นะคะ บรรยากาศดีมาก ๆ อีกทั้งยังมีพี่ ๆ แล้วก็คุณครูที่เอาใจใส่แล้วเราก็สร้างบรรยากาศห้องเรียนที่น่าเรียนขึ้นมาค่ะ ส่วนตัวหนูรู้สึกว่า Listening Lab เนี่ยเป็นที่ที่ provide resource แล้วก็แบบฝึกหัดให้ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ การที่จะฝึก part listening ให้ได้ดีเนี่ยต้องผ่านการฝึกฝนมาก ๆ จนทำให้เราสามารถฟังทุกอย่างได้เป็นธรรมชาติค่ะ ระบบ โอ ที พี ของ New Cambridge นะคะ จะทำให้เราสามารถเข้าถึงแบบฝึกหัด จะทำให้เราสามารถเก็บ record ในการทำแบบฝึกหัดต่างๆ และสามารถนำผลเนี่ยมาดูว่าเรายังขาดตรงไหนบ้าง หรือว่าตรงไหนที่เราทำดีแล้ว และสามารถนำมาปรับใช้กับการสอบจริงได้ค่ะ อาจารย์ที่ New Cambridge นะคะ friendly มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ให้โอกาสคนที่มาเรียนเนี่ยได้ discuss กัน ได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันและกัน เช่นใน part speaking หรือว่า part writing ค่ะ มีเรื่องที่ประทับใจหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะ part speaking ที่หนูรู้สึกว่าเป็น part ที่ค่อนข้างจะ subjective และก็ต้องการมุมมองหลากหลาย ซึ่ง New Cambridge เนี่ยก็ให้โอกาสเราในการที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆในห้องเรียนพี่ๆน้องๆ ซึ่งอาจจะผ่านประสบการณ์มาเยอะกว่า แล้วก็ทำให้เราสามารถมองมุมมองใหม่ๆได้ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หนูประทับใจในการเรียน New Cambridge ก็คือพี่ๆที่เป็นผู้ดูแลหนูเนี่ยดูแลหนูดีมาก ตั้งแต่การสมัครเข้ามาจนถึงตอนที่หนูสอบ IELTS เสร็จแล้วค่ะ ก็สำหรับริตาแล้วเนี่ย part ที่รู้สึกว่ายากที่สุดในการสอบ IELTS ก็คือ writing ค่ะ เพราะด้วยเวลาจำกัดที่มีเพียง หกสิบ นาทีแถมมีตั้งสอง task เนี่ย เราต้องจัดการข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์ของเราความรู้ของเราทุกอย่างให้ออกมา เป็นระเบียบอ่านง่าย และยังต้องใช้ grammar ที่ถูกต้องด้วยค่ะ ค่ะก็หลังจากที่เรียนที่ New Cambridge นะคะ ก็รู้สึกว่าภาษาอังกฤษของหนูเนี่ยพัฒนาขึ้นในทางบวกมากๆค่ะ มันมี key focus ของมัน ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้นค่ะ เป้าหมาย band score ที่อยากได้เลยนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยอยากได้ overall เจ็ด ส่วนทุก part เนี่ยมากกว่าหรือว่าเท่ากับ หกจุดห้า ค่ะ ก็จากที่ไปสอบมาแล้วนะคะ ก็ได้คะแนนมากกว่าที่คาดหวังไว้ค่ะ ได้ overall เจ็ดจุดห้า ค่ะ
New Cambridge. New possibilities.